นี่ช่างไฟกิตติมศักดิ์ ช่างไฟจำเป็น ช่างไฟจำเป็นมาจาก เขมราช <laughs> ส่งมาจากเขมราช แล้วก็ อุบล ต่อท่อ ออกกำลังกายนี่ ตำรวจอะไรว่าอ้วนทุกคนเลย <laughs> ตำรวจเมืองไทยนี่เป็นทรงดีทุกคนเลยนะ เอาไว้มันเลิกกว่านี้นะเว้ยโอ้ยเห็นว่ากันเลย <laughs> ส่งตรงจากสภ.ประจันตคาม ว่าที่ ร้อยตำรวจตรี
แม่นบ่จ้ะ
อันนี้ว่าที่ อันนี้ว่าที่หลายปีเลย <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่10 ตีหรือ10โท
ครับ10 ปีครับ
10 ตี เอาไว้ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานให้ เฒ่าแก่มากก็มาเบิ่งเขาสิลงไว้ให้เบิ่ง โอ้ยก็พอนี่ละแต่สมัยพอ เป็นตำรวจใหม่ๆ ตอนนี้พอถึงเขาไล่ออกแต่เขามา <laughs> ข้าแต่อู้ เอาไว้ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ถือไว้
เริ่มยังครับเนี่ย
เริ่มแล้ว แถวนั้นน่ะ ว่ากูทำงานนี่
เอามาผมกินน้ำ
เป็นยังวะ
จอบ
แม่นบ่เย็น
แล้วเรียกจาน มันหนาแหลมหูสี่สี่สี่ยาวๆตาก็แหลม
อุ้ยไหวจังวะ ไหวไหมล่ะ แข็งแล้วครับ
เอ้ามึงอะ
โอ้ อีกแล้วโอ้ชีวิตนี่ ยังไงนี่ มันแข็งไวจังเว้ย ใหม่ก็ได้ ดีก็อย่าไปทำ นี่ 6:30จะทุ่มหนึ่งแล้ว เราก็เร่งงานกันต่อไป ช่างบอกอยากจะมือมีเสีย10แขน10มือ จะเอาให้เสร็จ นี่ฉาบข้างในก่อน ห้องนี้เรียบร้อยเสร็จไปแล้ว แล้วก็ห้องนี้น่าจะเอาให้เสร็จ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้ว ก็ไปซื้อว่าจะไปดูอันนี้กับ ดาบโน่แล้วก็ น้องได้ซื้อยังก่อนฮะ
เอิร์ธครับ
ฮะ
เอิร์ธ
เอิร์ธ
เอิร์ธแปลว่าโลก เจ้าโลก
อ๋อ คนสมัยใหม่ตัวนี่
เอิร์ธเจ้าโลก
คนสมัยใหม่ตั้งชื่อออกแบบว่าฝรั่งอะนะ
ครับ พ่อตั้งให้ครับ โอ้ย ป๋า เราก็ตั้งชื่อโบราณแหละ แปลว่าเจ้าโลก
<laughs>
แปลว่าธรณี
ไปกลับมาจากโฮมโปรไม่มีกระเบื้อง พรุ่งนี้ต้องไปเมกะโฮม ต่อท่อต่อไฟ ต่อท่อข้างในให้ ต่อไฟข้างนอก ทั้งวันทำเอง กู แล้วก็ต้องออกไปดูของเอง มีดาบโน่กับตำรวจ ตำรวจน้อย ตำรวจน้อยเอิร์ธมาช่วย นี่ก็คืบหน้าไปเยอะพอสมควร มื้ออื่นไปเบิ่งเมกะโฮมแต่เช้าอยู่ดอก
โอ้ย อะไรก็ไม่รู้